ทีนี้หมอ เล่าถึงวงจรน้ำคาวปลาก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นคลอดเองหรือผ่าคลอดนะคะมันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะถ้าเป็นคลอดเองนะคะน้ำคาวปลา step เขาก็จะเป็นสีแดงก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆนะเป็นสีแดงจางแล้วก็เหลืองใสแล้วก็ใส นะคะ step แบบนี้แล้วทุกอย่างมันจะต้องเคลียร์หายภายใน8สัปดาห์จริงๆหายตั้งแต่6สัปดาห์หลังคลอดแล้ว นะคะถ้าเป็นผ่าคลอดนะอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้อาจจะเป็นแดง แล้วก็ออกน้อยลงแล้วก็แดงดำ แล้วก็หายไปก็มีหรือว่าอาจจะเป็นแดงแดงจางแล้วก็ เป็นสีเหลืองแล้วก็หายไปก็มีก็แล้วแต่คนนะคะแต่โดยส่วนใหญ่เลือดไม่ควรจะออก ถ้าเกิน8สัปดาห์แล้วคือเลือดควรจะหยุดแล้ว แล้วก็ไม่ควรจะจากที่เลือดออกน้อยแล้วมาออกมากขึ้นเป็นริ่มเลือดเนี่ยไม่ควรนะคะถ้าเป็นแบบนั้นแนะนำไปตรวจนะคะเพื่อดูว่าเรามีถ้าคลอดเองต้องไปดูว่าเรามีรกค้างไหมมีติดเชื้อไหมถ้าผ่าคลอดก็ต้องไปดูว่าโอเคเรามีรก ไม่ใช่รกค้างเรามีแผลแยกด้านในหรือเปล่าหรือมี ในเรื่องของการติดเชื้อหรือเปล่านะคะ